แล้วกูโทรหามึงก็ตกหัวหลุดเลย
น้าน้อยถ่ายด้วยนี่ อย่าเอาไปนั่งมานั่งนั่งเรียงคิวคนไหนเด็กๆก็นั่งข้างหลังเนี่ย
โอ้เชิญนั่งครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญนั่งครับ โอ้นั่งดี
ถ่ายพี่น้อง10 คนก่อนหรือไหม
ๆเอาพี่น้อง10 คนเข้าวง ไป
โอ้แต่งตัวไม่หล่อเลยอ่ะ
อะไรลูกเอาอะไร
ปูอ่ะ
พ่อเอาให้เดี๋ยวถ่ายรูปกับปู่
ปูแต่งตัวไม่หล่อเลยอ่ะ
พ่อแต่งตัวใหม่ เออถอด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 
โอ้ ไปเนี่ย
เขากำลังสร้างภาพพ่อ
อ้าวไปก่อนก็ได้หรอมั้ง
ตัดเต็มหน้าจอเลยลูก
เอา
อ้าวเว้ย
มิกมาพี่เอ้ย
มา
มิกกี้
ถอดเว้ย
มิกกี้หาพี่เลย
ไม่จอดไอเหมือนกัน
เออ โหลืมเอาขามสแกแสงมาใส่น้ำวะ โอ้โห เบย <laughs> ต้องบังคับใส่เว้ย
เอานั่งลง
นั่งนั่งเด็กๆนั่งลง
เฮ้ย
พี่อ้อนนะตรงนี้
บ้าแล้วนี่ นั่ง เดี๋ยวนั่งถ่ายรูป
นั่งลงลูก
เร็วออกมาดิ
ไอโอ๊ตล่ะ
เอาเร็วเร็วเร็ว
ไหนไอ้กี้กี้อ่ะ
เอาลงมาเร็ว
ไอ้นี่ไอ้ตัวหน่อย
โอ้มันยังไม่มีคนเข้า
ให้น้องเอฟ
นั่งลงอย่าบัง
นั่งลง
นั่งลงนั่งลงทุกคนครับนั่งลงป้าพาลูกหลานนั่งเลยไอ้ลาเขาไปไม่ลา ไปพากันนั่ง
เอา10 คนก่อน
เอารดน้ำเลย
รดน้ำก่อน
พี่โอ๊ตยังไม่มา
รดน้ำก่อนมาแล้ว
เร็วมาเร็วครับเชิญครับพ่อเชิญ
ไม่เห็นข้างหน้าเลยไปเอากล้องตัวเล็กมาถ่ายหน่อย
ไปตัวน้อยๆไม่เห็นมาเนี่ย เอามาด้วย
โอ๊ตเอากล้องตัวเล็กๆมา
ไหนมายัง ป้ามา อันนี้ทำเองครับ
เอากล้องตัวเล็กมา
ขอน้ำเอาไปจังหน่อยเด้อนี่เด้อแก้วเด้อไป ผม ผ่าไปจังหน่อย นี่ อัดเอาอะไรไปใส่น้ำไปหน่อย ต่างหากตาจะไปถวายพระ
โอ้ยก็คนไม่เจ็บ
กระดุมติดไม่หมดอ่ะ
แม่เจ้าติดไหมอยู่
เบิร์ดเลยแม่
ว้า
ติดหมดติดหมด
โอ้ย
เขากำลังถ่ายรูปอยู่ เอาแล้วมีเฮมีเฮ
นี่กระดุมก็ได้อ่ะ
มาโม่ได้เปล่าตา
เอามา
ไอโอ๊ตอ่ะไอโอ๊ตไอโอ๊ตอ่ะ
ไอ้โอ๊ตไอ้โอ๊ตอยู่นี่แหละโอ้ยอยู่ครบแก๊งอยู่ครบแก๊ง
มา
เขาเลิกเลย
น้ำให้สักขัน
เฮ้ยออกนี่ไม่เกี่ยวข้องเลยไม่ได้
ให้คนนั้นถ่ายก็ได้
ให้เบสถ่ายให้อ้นมาเข้ามา
ถ่ายให้ก็ได้หนู
เบสไปถ่ายรูปกล้องตรงนู้นให้อ้นหน่อย
ที่บนบ้านไม่ได้ครับ
ใช่ไหมน่ะกล้องตรงนู้นน่ะ
ผมได้ว่ะ
เออ อ้นให้เบสถ่าย
อาทิตย์เดี๋ยวก่อนประกันใดที่มันบ่ดีปากบ่ดีคิดบ่ดีก็ขอโทษขออภัยพ่อกับแม่
สาธุสาธุ
ให้ลูกให้หลาน อัน
อันอะไร
บางทีก็ทำพิษบางทีก็
ไม่พิษ
บ่ดี หนูปิดกระดุมไม่ตาหน่อย
โอ้ย
อย่างงามไว้
พ่อแม่ก็ ให้
โอ้ยให้ทุกอย่างเลย
ไม่เจ็บไม่
ทำเร็วๆทำเร็วๆเวลาน้อย
บ้านแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
บ้านไกลเวลาน้อย
ว่าหายอันนี้ไปก่อน
โอ้
ครับอันนี้เก็บไว้นานแล้วมันดูมันเก่าแต่ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้เอาไว้เอาอันนี้สินไหมเขาให้แม่ไปไว้ใส่
ไม้ดิบแม่มันตำเองมันเลยบอกคอยงาม
เหรอต้องไปทอดก่อนไหม
อร่อยเลย
เอาไปเอาวางไว้ก่อน
ให้แก่คนนั้นลดก่อน
วางไว้ก่อนว้าย อันนู้นถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปเนี่ย
วิดีโอพ่อง
เดี๋ยวเรา
ถ่ายรูปได้นะเก็บรูปได้นะคะ
ให้3 ลูกเลยโลนึง
ทำรับมือไม่สวยแล้วแต่ว่าก็ได้การอยู่
ให้เอา
แม่ว่าไอ้พี่ไม่ได้พลาดให้มีกรรมมีเวรให้ตะรวยรวยทุกคนให้
เอาไว้ใส่
เฮ้ยอย่ายกหนู ยกไปไหน
เวลาเปียกมันเบา
อ๋อ เปลี่ยน
ครอบครัวมีความสุขเก็บ
เปลี่ยนมุมเหรอ
อัดเห็นไหมว่าอัดด้วย
เดี๋ยวไม่ได้
หากันเบิดกันพี่กันน้องกันหากันถ่ายยังอ่ะ ก็ไปถ่าย
นางทางนี้นางวิดีโอ
เอ้าไม่อยู่อะไรตรงนั้นหรอ
กูก็มาจับภาพเอาเราที่นี่ นี่วิดีโอนะ
มาเมียตามมาไอ้เมียไปดิ
เฮ้ยกูก่อนเว้ย
เมีย
โอ้โหน้อยแล้วก็ล่า
ไป
เอา
เอา กันเลยลูกตา
เฮ้ยเดี๋ยวนิดหน่อยไว้ทีหลัง
ปิดประตูน้องน้อยเปิดทำไม เปียกเปียกผมมาแม่เปียก
ไม่ขันกูนะ
เอ
เออไปเช็ดสนามหญ้าดีกว่าไป เช็ดสนามหญ้า ไอ้สนามหญ้าเนี่ย นี่ โอ้ โหนี่
โอ้เป็นอะไรอ่ะ
ก็ได้ทำงานลงเลยไปก็
เออ
ควรไง
เออ
ถ่ายรูป
ให้ไปทุกคนแหละพ่อกับแม่พี่จะเข้ามาเปล่า มา
ไปเรียนในพี่น้องอะไรมาเนี่ย
มันไม่นอนน่ะ
เอามันมา เอ คนมาเฮ้ยหนูพี่หนูมึงเหมือนแม่ลูกอ่อนเลยว่ะ
ไม่แม่จับเองมาแม่
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
โอเคไหม เป็นวิดีโอป่ะเนี่ย อย่าไปขยับอย่าขยับคือผ่านที่เครื่องเอายกขึ้นมา โอ้โหถูกต้องแล้วนายถูกต้องถูกต้องพอ ดูเหมือนแต่เหลืองอ่ะ แต่กระดีอ่ะ ทำท่ายกขึ้น
โอมา
เอาขันพร้อมกันเลยก็ได้ขันเดียวกันก็ได้ลูก
ขันเดียวกันได้ไง
ได้
สุขภาพแข็งแรงเด้ออยู่กับลูกกับหลาน นานๆแข็งแรงแข็งแรง
สองคนเนี่ย
ทำบ่งามแต่ว่าทำนะทำ บูชามาก็ช่างโกะ <laughs> รอห้า
เกทับบัว
เฮ้ย
เฮ้ยมีเก๋ทับ
เฮ้ยกูก็เติมศูนย์ตัวนึงก็ได้ดอก
จะอยากจะเลื่อนก้าวหน้าไป
เออนี่มันตั้งได้นี่ว่ามันยังคิดได้
ไปไหนไหนหน่อย
หัวหาดีเนาะ เออพอแล้ว
เอาทีนี้เด็กโตเริ่มเด็กโตเฮ้ยเด็กๆคอยที่หลังเรียงคิวเรียงคิวตามลำดับไหลคนไหนคนที่เท่าไหร่ โอ้คนรองสุดท้ายโอ้คนรองสุดท้าย
อีเลยอ่ะ
เออตามเรียงลำดับไหล
พี่อาก่อนหนูด้วยล่ะ
เออพี่อาร์มก่อน
ขอใครตากับยายลูกหาเงินมาให้ยายไม่ดีก็
เฮ้ยลูกอบตไปแล้วเว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครก่อนใครหลังก็ไม่เป็นไรลูก
โอ้ยรักคนคนแหละเนาะ
เอาทำไงทำไงพูดยังไง พูดยังไงกันพูดยังไงกัน
ใจ
เกียร์สั้นขยัน
อยู่ในใจยังไงเว้ย พิเศษพิเศษเฮ้ยเฮ้ยหนูมันเอามั่วกว่าเขานี่หว่าเนี่ยกราบกราบตีนดิกราบตรงตีนที่ล่ะ กราบตรงตีนที่ล่ะ เออ
เยี่ยม มารุ่นใหญ่
น้ำตาก่อน
เอาเรียงตามลำดับไหลมาครับ
โอ๊ตกำลังรีบหุ่นอยู่ตอนนี้อาร์ตกำลังรีบตาม
อุ้ยมวยยองอ่ะ อามันจิตเป็นคนจิตใจอามันเป็นคนจิตใจดี อาเป็นคนจิตใจดี
อาร์ตไม่เก็บบ้างเหรอลูก
ถึงหัวจะหยองหน้าจะหงิกผมจะก็คอจะสั้นไปหน่อยก็
โอเคครบได้
มาแล้วนะได้ทุกอย่างได้
ที่พูดมาไม่น่าครบเลยใช่ไหม
แต่ไม่ใช่อย่างนั้นเนาะแต่ไม่ใช่อย่างนั้นกลับแล้วกลับใจแล้วกลับคำไอ้คำที่ชมอย่างนั้น เป็นคนดี
เอ อทำไงลูกกราบดีๆกราบสวยๆลูกกราบสวยๆเออกราบสามครั้งนะลูกกราบสามครั้ง กราบสามครั้งนะลูก เออ
บอกยายด้วย
นี่แหละพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่นี่แหละลูก
ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ก็ขอโทษขออภัยยายกับตานะลูกนะ
ขอยัง
ขอยังขอยัง
หน่อย
ไม่
ดีก็ว่างั้นเถอะครับ
ปากไม่ดี
ดีงั้นเถอะ
เออรักอยู่รักอยู่ รักอยู่รักอยู่
แล้ว
ได้นะเอาใจดูทีวีเด็กว่ากันเด้อ
เฮ้ย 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 คนรองที่สามน่ะไปเอามาด้วย
ยายรักไง
ตามลำดับไหลแม่ง
ยาย
มันเยาก่อนเขาอ่ะเขาไม่ยอมอ่ะไอโอเดินเข้าบ้านเลย มาเอา เฮ้ยตังอ่ะตังอ่ะ โอ้โห
กลับดีๆกลับดี
กราบดีๆกราบสวยๆลูก
ๆยังไม่เสร็จยังไม่ได้รวมมา
ได้รับศีลพรก่อน
ไป
เอาถ่ายรูปครอบครัวก่อนเร็วรับพรเร็ว
รับพร
ยังไม่หมดใช่ไหม
ยังไม่ได้รับพรเลย
เฮ้ยมิกกี้มิกกี้
เย่เหรอลูก
มิกกี้
เดี๋ยวสองคนนี้ออกมาก่อนเดี๋ยวโอมันเครียดออกมา รอยโออยู่ เฮ้ยรอยโออยู่
มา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 
โอมา มิกกี้มิกกี้มิกกี้นายต่อยกับพามิกกี้กลับไปแล้วรดน้ำปู่ย่าเร็ว
มามา
อ่ะเข้ามาเข้ามา
ไอ้ไม่รู้ เก่งเก่งมากเก่ง
มายังไม่ได้
มาทำไงมาทำไงลูก จุ๊บแก้มด้วยลูกจุ๊บแก้มย่าด้วย ครับ เอาไปถ่ายให้พ่อถ่ายให้ลูก
ด้วย
กราบด้วยลูก
ไม่ได้เป็นที่พึ่งของพ่อของแม่ด้วยลูกเด้อโอ้ยนี่ยังงามนี่ โอ้ยมันบอกว่าให้ปู่มีความสุข โอ้ดูแล้วกันเด้อเป็นที่พึ่งของพ่อของแม่เด้อลูกเด้อ
ไปอีกแล้ว ไปมิกกี้ต้องไป เหลือใครเหลือใครเหลือมิกก่อน
มิกกี้
ไป
เจ๊เจ๊เจ๊
ไปปูเร็วไปปู
รดน้ำปู่เร็ว เย้ เฮ้ยเอารดน้ำให้ปู่ เฮ้ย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  หาปู่หาปู่หาปู่ลูก
ให้อภัยให้อภัยให้อภัย
เดี๋ยวไอ้สุเมธมันแทน
ไปเก็บไปให้มันดูด้วย
ปอนมีเพลงหน่อยเบาเบาลง
ไม่ ได้ยิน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 
เอาเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังเดี๋ยว
ไม่ต้องแม่
มารับพรกันเด้อ มามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
บริสุทธิ์
มานั่งลงลูกนั่งลง
นะ มารับพรเร็ว
โพสมา
โอ๊ตมาเร็ว
รับพรรับพร
รับพรรับพรรับพร
เลยเจ็บเหมือนพ่อเลย
อาหารอาหารอาหาร
เดี๋ยวพ่อจัดการให้พ่อจัดการให้
ปากกาก็ปากกามาที่หลัง
รับพร
รับพรรับพร
เดี๋ยวล่ะ
รับพรรับพรหน่อยลูกบัวอยู่ข้างหลัง
โอ้ยนี่เหรอพ่อ
ครับ
เอาสักทีแต่ไม่ต้องแปล
เอานั่นแหละเอาใกล้ๆนั่นแหละอย่าไปดาวยาวนาน
เอาสัพเพติโยวิวาชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมา ภวัตวันตรายโยสุขีที โยโกภวะอภิวาทนาสีลิ จังวุฒาปจายโนจัต โลธรรมาวัฏันติอายุวันโน
สุขัง
พลัง
มีแต่ความสุข ครอบครัวมีแต่ความสุข ความสุขเด้อ คิดสิ่งใดสมมาตรปรารถนา
มากินข้าวร่วมกัน
เดี๋ยวถ่ายรูปเป็นครอบครัวก่อน มา เดี๋ยวใครจะอยากมา โอ้ น้ำกล้อง กล้องหน่อย
เดี๋ยวกูตั้งให้
กล้องตัวนู้น กล้องตัวนี้
ทำเอออก